วันนี้เรามีภารกิจหนึ่งครับ ก็คือการหาเจ้าคันเบ็ดจาก Treasure Map นั่นเองนะครับ ซึ่ง <laughs> ได้มาเยอะมากตอนนี้แบบ Treasure Map ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้ไหม แต่ต้องทำการไปเปิดไอ้นี่ map ก่อนนะครับ ซ่อม map ก่อน ในระหว่างที่รออัปเดตนะครับ ก็มานั่งทำอะไรกัน อัปเดตทีนี้น่าจะอัปเดตใหญ่ครับ ของวันคริสต์มาสนะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครับ <laughs> ผมก็มานั่งอัดคลิปก่อนนะ เพราะว่า กลับมาเหนื่อยมากครับ จากการซ้อมรับปริญญานะ แล้วก็ หลับไปเลยครับ แบบผลอยหลับไปจริงๆอ่ะ เหนื่อยมากๆนะผม แต่นี่รีบมาอัดคลิปก่อน เดี๋ยวคนดูจะคิดถึงนะครับ หายไปตั้ง2วัน เดี๋ยววันนี้จะรีบลงคลิปให้เลยนะผม มาดูกันว่า Treasure Map ที่เรามีจำนวนขนาดนี้ครับ จะสามารถ หาเบ็ดอันนั้นได้หรือไม่ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 20 อันครับ Treasure Map 20 อันนี้ไม่รู้ว่าการันตีหรือเปล่านะครับ เพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ก็ ใช้ Treasure Map หาไปเหมือนกันนะผม ไม่ได้มานานมากที่นี่ มาแล้ว สวัสดีครับลุง พอดีผมเอา Treasure Map จำนวน 20 แผ่นมาทำการซ่อม มันน่าจะซ่อมได้ทีเดียวเลยนะจริง มันถ้ามากดทีละอันเนี่ย วันนี้ลุงต้องอวยพรผมแล้วล่ะ วันนี้ผมมา อันนี้ลุงเลยนะ มาสนับสนุนลุงนะครับ 20 แผ่นเลยนะครับ เยอะมาก เรียบร้อย อ่ะทีนี้ ก็ใส่ชุดก่อน เพราะว่า เราต้อง ดำน้ำบ้างนะครับ อันแรกครับผม มาดูกันอยู่ตรงไหน อยู่ที่ x 2477 นะครับ แล้วก็ z อยู่ที่ 2700 ตอนนี้เราอยู่ลบนะผม เราต้องให้ x เป็น 2,000 ก่อน แต่ z เราอยู่ 1,500 แล้ว จุดที่เราไปคือ 2,400 นะครับ มาดูกันว่าจะได้ตั้งแต่แผ่นแรกเลยหรือเปล่า หรือจะได้แผ่นหลังๆนะครับ แต่ก็ไม่การันตีนะว่า 20 แผ่นนี้จะได้หรือเปล่านะผม เป็นเบ็ดที่ทุ่มเทอุตสาหะมาก ยังไม่เท่ากับเบ็ดอื่นๆเลยนะ เบ็ดอื่นๆแบบมันหาง่ายนะครับ ขอแค่หาของนะ แต่นี่ก็คืออยู่ที่ดวงด้วย 2,400 ใช่ไหม แล้วก็ขับไปทางทิศ E นะครับ ให้มันขึ้นบวกก่อน 2,000 2,000 เอ๊ะ ซ้ายมือนี่มีอันนึงครับ เห็นไหม <laughs> ต้องแวะอย่างนี้ครับ ต้องมองซูมๆไปไกล ใช่ไหม มันใช่ปะอ๋อ เอ้ย ตรงนี้มีอันนึง โอ้ นี่ไง อ่ะ เก็บเลยครับ เก็บสิ <laughs> โอ้ magic ได้ magic มาครับ ก็ตรงนู้นเห็นอันนึงใช่ไหม โอเค นี่แหละครับ ต้องใช้วิธีนี้ในการช่วยนะ ไม่งั้น 20 อันจะเยอะเกินไปนะครับ ถ้าหาทีละนู่นก็มีอีกอันนึง โอ้โห Ancient บวก 2,400 ใช่ไหม อยู่ Ancient เลยเหรอ แสดงว่าอยู่แถวๆ Ancient นะครับ 2,477 2477นี่ถึงแล้ว 2400 นะครับ ตรงนี้แล้วก็ Z 2007 Z ก็ต้องทิศ N นะครับ ถ้าจะผิดทิศ N ป่ะ อ่ะไม่ใช่ หนูต้องเป็นทิศ S 2004 Snow Crab อ๋อ นั่นไงเห็นแล้ว เห็นมาแต่ไกลเลยครับ อยู่หลังเกาะ อยู่แถวๆหลังเกาะนะ ไหนเอ่ยอ๋อเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้ครับ กล่องที่3ชึบ จะได้อะไร โอ้โห Tempest Totem <laughs> เอา Totem มาทำไมเนี่ย อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้-5กับ-900อ่ะ เรา ขับไปที่-5ก่อน ระหว่างทางก็จะแวะนะครับ อันไหนเจอก็จะแวะ อ่ะเนี่ยลบแล้ว โอ้โห ลบเร็วมาก ตรงนี้มีไหม ต้องมองครับ มองให้ละเอียด สมมติกว้างไกลๆก็ไม่ดี เอ้ย นี่มีอันนึงครับ ตรงนี้ อันนี้มีอันนึง เห็นนะแวบๆ เห็นแสงอยู่ นู่นก็มีครับ โอ้โห สองนี้สองอันเลยเว้ย มา ชึบ 4 Enchant Relic ใช่ไหม อันนี้อันที่4ผมนับ น่าจะนับถูกนะ นู่นครับไปไกลอันหนึ่ง เห็นแล้ว พอมี Treasure Map เยอะๆก็จะหาง่ายก็ได้ <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องไอ้นี่ครับ การหาค่อนข้างมากเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นตั้งแต่ไกลๆเลย ก็จะ ที่5ครับ เก็บไม่ค่อยจะติด ปึ๊บ โอ้โห ไม่ มาเยอะ 5ไปแล้ว แล้วก็เราเห็นอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม ประมาณทิศ N นะครับ เล็กๆนะครับ น่าจะอันที่เราตามหาเนี่ยแหละ ใช่ครับ เอ๊ะ หรือเปล่าวะ ทำไมมัน อันนี้เป็นบวกหมดเลยนะ แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ เก็บก่อน น่าจะอันไหนสักอันหนึ่งในนี้ครับ 7 ลูน่าครับ โอ้โห -900 อ่ะ เราไปให้มัน -900 ก่อน โอ้ นู่นก็อีกอันหนึ่ง มันเยอะไปแล้ว ดูอีก นู่นอีก โอ้โห บนเกาะนี่อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย โดนล้อมไปด้วย ไอ้นี่ครับ กล่องสมบัติ โอ้โห เยอะจริงๆ เก็บให้หมด อันนี้เท่าไหร่ อันที่8ป่ะ เมจิกเงี้ย ตรงนู้นน่าจะ2กล่อง 3กล่องเลยนะ ตรงนั้นอะ เยอะมากครับ อันนี้ก็ต้องอันที่9 โอ้ 10 อยู่นี่ด้วย 9 ครับ โอ้โห เทมเพสอีกแล้ว แล้วก็10 ใช่ป่ะ ถ้าผมนับไม่ผิดนะครับ อันนี้คืออันที่10 เก็บไปยัง ยังไม่เก็บ อันที่10 คอมพาส ได้มาเป็นตัวทุ่นใช่ไหม รู้สึกทุ่นผมก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะ ไหนว่า คอมพาส อ๋อ นี่ คืออะไร มันเหมือนไส้กรอกหรืออะไรสักอย่าง something ผมว่าผมใช้อันนี้ของผมเหมือนเดิมแล้ว <laughs> Ancient Book เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็เสร็จไปเท่ากับว่าประมาณ 11 แล้วป่ะ ตอนนี้เหลือ 2 4 6 8 10 ฮะ 2 4 6 8 10 11 9 9เองเหรอ <laughs> ผมนับผิดแล้วเนี่ย ตายแล้ว <laughs> นับเกินครับ สมองปลาทองจริงเลยผมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนู้นครับ อีก2อัน เห็นอยู่ไกลๆครับ โอ้ที่3เลยนี่หว่า ตรงนี้มีเหมือนจะมีใต้น้ำอีกนะครับ อ่ะเอาตรงนี้อ่ะ เท่ากับอันนี้อันที่10 อันที่10มาดูว่าจะได้ไหม อาจารย์ <laughs> ไม่ได้ <laughs> เปิดไปก่อน เอาเหยื่อมา ต่อไปก็11ครับ เกาะนู้น ตอนนี้ไม่ตามแมปเลยครับ เห็นอันไหนก็ไปเอาอันนั้นครับ ตามแมปเอาไว้เหลือน้อยๆค่อยไป ถ้าจะผิดตรงนี้ผมเห็น2อันนะ ในน้ำนะครับ อีกอันหนึ่ง11ชึบ อ๋อ ไม่จิเกีย ได้เยอะมาก ตกก็ได้นะครับ คือมาหาในนี้ก็เยอะเหมือนกัน เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเห็นตรงไหนวะ แถวๆเนี้ย ในน้ำนะครับ เห็นว่ามันอยู่ในน้ำนะ นู่นอันนู้นอันหนึ่ง ไกลตรงนู้นครับ อีกอันหนึ่งในน้ำเหมือน หรือผมตาฝาดปะ น่าจะตาฝาด ไม่เป็นไร เราเก็บอันที่เราเห็นก่อน อันนี้ก็เท่ากับอันที่12ครับ ปึ๊บ Enchanted <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพวกนี้เอาลงมาเลยที่เหลือ ก็เหลืออีกแค่8อันครับตอนนี้ อันนี้ก็ยังหาไม่เจอ เนี่ยอันเนี้ย -5 กับ -900 ครับ เอา -5 กับ -900 ให้เสร็จก่อน น่าจะอยู่บนเกาะปะ 900 เนี่ย นั่นเหรอ เนี่ยเหรอ อ๋อนี่เลยครับ <laughs> ไม่เห็นได้ไงตอนแรก โอ้ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ได้เป็นเหยื่อครับ โอเค อันนี้ -1,200 กับ 1,600 ครับผม ให้เป็น -1,200 นี่อ่ะ เจอแล้ว บางทีก็มองไม่เห็นนะครับ อยู่ใกล้ๆ พอได้ไหม เบ็ดอะ โอ้ เอ็นชาร์ดิ เฮ้ย มันเอาออกไปหรือยังเนี่ย <laughs> จะมีคนได้อยู่ไหม อันนี้คือ -600 กับ -900 นะ ก็ถอยไปครับ ให้มันเหลือ -600 มีเกาะบังอยู่ครับ นี่ปะ เห็นแวบๆตรงนี้ ใช่ไหม 900 โอเค ตรงนี้ 900 จ้า อยู่ซันสโตนอันนึง กดเก็บไปครับ เอนเชียนอีกแล้ว โอ้ เต็มไปหมดเลยครับ กับเจ้าได้ อันนี้ x 1,700 กับ -1,000 ถ้างั้นเราให้ อันนี้ -1,000 ไปเลย 1,100 นะครับ แล้วก็ค่อยไปทางทิศไอ้นี่ ทิศให้ x มันบวก พระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้ ถือว่าเป็นสัญญาณงามดีมากตอนนี้ อาจจะโชคดีครับ ไปทางพระอาทิตย์พอดีเลย 1,700 แถวๆนี้ดิ อันนี้อยู่ข้างใต้ มา ฮึบ โอ้อุ้ย Meteor Totem โอเคอันนี้ได้อยู่ถึงราคามันจะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะแต่ก็ โอเคอุ้ยเป็นในนี้ด้วยครับสุริยุปราคาครับ อ๋อ แสดงว่าดวงเริ่มมาแล้วโอเคเสียสุดท้ายครับ อาจจะเร็วสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเก็บระหว่างทางด้วยอันนี้ครับ x ลบ 2,560 โอ้โหเหมือนปีพศเลย <laughs> แล้วก็ z ลบ498ครับผม น่าจะเลยมัดโกบไปหน่อยนี่แถวๆมัดโกบโอเค แล้วก็ลบ49ครับก็ทิศ S ให้ไปลบ400ครับ แล้วก็ขยับอันนี้ให้เป็น 1,500 เอ้ย 2,500 2,500อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้เอนเชียน <laughs> 3อันสุดท้ายครับ3อันนี้ 2,800 กับ 3,100 ทางนั้นเราเอาให้เป็น 2,800 ก่อน 3,100 แถวๆนี้ แล้วก็ไปทางทิศ E ครับให้มันเอ้ยแล้วก็ไปทางทิศ W ครับให้ ตัวนี้ลดนิดนึงแถวๆนี้แหละอยู่ใต้น้ำ อ๋อนู่นอยู่ใต้น้ำแข็ง ดีนะที่เกมนี้มีชุดว่ายน้ำมันกู้กันลำบาก โอ้ไม่ใช่ <laughs> เหลือ2อันสุดท้ายครับทีนี้ <laughs> ความหวังของเราครับจาก20ครับ1ใน20ตอนนี้1ใน2ครับ50 50ครับ อันนี้แล้ว 2,560 2,560 <laughs> อีกแล้ว 2,560 อ่ะถอยไปก่อน 2,560 2,300 ครับ 2,400อ๋อเนี่ยเจอแล้ว ทำไมตอนแรกไม่เห็นตอนแรกจำได้ว่าหาแถวนี้อยู่ หรือจะอยู่ลึกเกินไปครับมองไม่เห็น เก็บมา ฮะ compass อีกแล้วสุดท้ายครับ698กับ 2,001 698กับ 2,001 2,001ครับแถวๆนี้ อ่ะประมาณ 2,000 ไปก่อนโอเคแล้วก็ x 600ครับ x 600ก็ต้องทาง W ถ้าจำไม่ผิด โอเค600แล้วก็ 2,001 2,001แถวๆนี้เอานี่เจอแล้ว มองไม่ค่อยเห็น <laughs> ตาผมนี่ดีจริงๆนะครับกล่องสุดท้าย มาดูกันว่าจะได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ ฟิลิออนคืออะไร อ๋ออันนี้ที่เพื่อนผมได้ครับมันเหมือนกับกาชาป่ะอันนี้เหมือนหวยนะครับอ่ะกดอันนี้ไป4ครับได้มา 1,000 7ได้มา500 1ได้มา 1,000 8ได้มา 2,000 หมดแล้ว <laughs> แค่นี้ หมดแล้ว <laughs> หมดเร็วมาก ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วนะครับ เป็นการหาเบ็ดที่เราต้องการนะครับ แต่มันก็ยากจริงแหละนะครับผม แบบโอกาสมันน่าจะ1ใน100นะ ที่ผมคิดนะ แต่มันหายากไปนะครับสำหรับผมอันนี้คือ1ใน20นะครับ ตกมาตั้งนานนะ ได้ตั้งแค่20แผ่นเอง เฮ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผม ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อจะให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดี บ๊ายบายครับ
หนึ่ง鹿の子のこのここしたんたん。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 